สวัสดีค่ะ วันนี้พี่เดียจะมาให้สาระเกี่ยวกับ สายตายาวนะคะ สายตายาวมาตอนอายุเท่าไหร่ นะคะ อันนี้คำถามมาเยอะมากเลยค่ะนะคะ สายตายาวจะเริ่มตั้งแต่อายุ 38 ปีขึ้นไปนะคะ บางคนมาเร็ว บางคนก็มาช้าค่ะ บางเคสพี่เดียเคยเจอเลยนะคะ 45 หรือ 48 ก็มีเหมือนกัน แต่บางเคสมีนะคะ 36 ปีก็ยังเจอเลยเหมือนกันนะคะ แต่ละคนนะคะอาการจะมาไม่เหมือนกันนะคะ อาการที่เราเจอง่าย ๆเลยเนี่ย เริ่มค่ะ เริ่มจากการอ่านหนังสือ เมื่อก่อนเนี่ยฟุตหนึ่งเราอ่านได้สบายๆนะคะ เอ๊ะแต่ทำไมตอนหลังๆทำไมมันต้องยืดออกไปนะคะอันนี้ให้รู้เลยว่าสายตายาวกำลังมาค่ะ หรือมาแล้วเรียบร้อยเลยนะคะ ถ้า ใครมีข้อสงสัยอยากจะสอบถามอยากจะอะไรนะคะทักไลน์มาคุยกันได้นะคะ เดี๋ยวพี่เดียจะได้ให้ข้อมูลข่าวสารกลับไปนะคะ ยังไงวันนี้พี่เดียก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ